กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ เด็กชายต้นกำลังเดินเล่นตามทาง เมื่อจู่ๆ เขาเห็นกระเป๋าเงินตกอยู่ที่พื้น ต้นหยิบกระเป๋าขึ้นมาและพูดกับตัวเองด้วยความกังวล อืม นี่กระเป๋าของใครกันนะ ในนี้มีเงินเยอะมากเลย ถ้าผมเก็บไว้ ผมคงได้ซื้อของเล่นที่อยากได้ แต่แม่เคยบอกว่าเราต้องซื่อสัตย์ ต้นคิดอยู่สักพักและตัดสินใจที่จะนำกระเป๋าไปคืนเจ้าของ ขณะนั้นเขาเห็นลุงทำนาที่กำลังเดินมาตามทาง ลุงคงรู้ว่าเจ้าของกระเป๋านี้เป็นใคร ผมควรไปถามลุง ต้นจึงรีบวิ่งเข้าไปหาลุงทำนาและยื่นกระเป๋าเงินให้ ลุงครับ ผมเจอกระเป๋าใบนี้ตกอยู่ ลุงพอจะรู้ไหมครับว่าเป็นของใคร ลุงทำนายิ้ม โอ้ ขอบใจมากเจ้าเด็กดี นี่กระเป๋าของคุณยายข้างบ้านลุงเอง คุณยายคงทำตกไว้ตอนมาซื้อของในตลาด ขอบใจที่หนูซื่อสัตย์มากนะ เดี๋ยวลุงจะไปคืนให้เอง ต้นยิ้มกว้างและรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมดีใจที่ได้ช่วยครับลุง หลังจากวันนั้นทุกคนในหมู่บ้านต่างชื่นชมในความซื่อสัตย์ของต้น และเขาเองก็ได้เรียนรู้ว่าการทำความดีไม่เพียงทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ยังทำให้หัวใจของเขาเบิกบานด้วย